อันนี้ประมาณจักเดือนนะครับนี่
ตัวนี้เป็นปลาน้ำโขงที่เรารวบรวมมาถ้าเป็นปลา
อายุ
ประมาณสี่เดือนตัวนี้
อืม
ตัวนี้คือสามารถเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้
ที่จับอยู่นั่นตัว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 ผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวยาวเนี่ยตัวผู้ตัวสั้นนี่ตัวแม่ครับนี่ตัวแม่มันจะสั้นตัวผู้จะตัวยาว
ครับสุดยอดทุกคน เอาไปเลี้ยงกันสวยงามกันดีเนาะ
แมนถ้าแม่นตัวน้อยเพิ่นได้เมื่อกี้ก็น้อยๆถ้ามันก็ร้อยห้าสิบบาท
อืมทำไมพี่น้องทั้งหลังแล้วมันแมนวะ
ครับผม
โอ้
ตัวนี้ช็อปบอดี้อะเนี่ย
ฮะ
ช็อปบอดี้ปลาพิการ
ปลาพิการ
แมน
มัน มันก็เป็นเงินจ้ะ
แมนตัวนี้รับซื้อมาตัวละสองสามพันบาท
หา
รับซื้อมา
เนี่ยนะ
แมน
รับซื้อมาตัวละสองพันบาท
แมน
ขอพิเศษมันเป็นยังไงบอกสู่ให้ท่านผู้ชมฟังได้เพียง
ปกติอ่ะปลามันจะโตยาวเนาะ
ครับ
อันนี้มันปลามันโตสั้น
อืมโอ้ลักษณะพิเศษคือมันตัวสัน
โตสั้นตัวนี้
มันเลยเป็นเงินเตะ
เป็นเงิน
เขาเจ้าวนเล่นกันบอกให้ยังไง
เขาเล่นกันตัวนี้
โอ้พี่น้อง
ในกลุ่มปลาเสืองามคือ ตัวละสามพันถึงหมื่น
เนี่ยนะ
ครับ
ขอให้มันแบบว่าป้อมๆสันๆบ่
ป้อม